ด้วยนวัตกรรมที่รุดหน้าบวกกับสถานการณ์ที่พลิกผันของโลกก่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนสู่การพัฒนาแบบก้าวกระโดดทั้งด้านเทคโนโลยีกระบวนการทางความคิดและค่านิยมใหม่ๆของผู้คนในสังคมเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงเวลาในการปรับตัวของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆได้อย่างชัดเจน โครงการ DARE คือโครงการที่สำคัญในการสร้างคุณภาพทางความคิดให้เกิดกับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่กว่า 22 ปีที่ได้มีการผลิตผลงานทั้งจำนวนนักเรียนที่ผ่านการอบรมจนถึงปัจจุบันมาแล้วกว่า 6,514,738 คน และผลิตครูตำรวจ DARE เข้าสู่ระบบการศึกษาทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น 7,924 นาย โดยในการผลิตครูตำรวจ DARE ให้เพียงพอต่อจำนวนเป้าหมายในพื้นที่ทั่วประเทศควบคู่กับการพัฒนาศักยภาพของครูตำรวจ DARE ต้องกลมกลืนกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมเพื่อให้โครงการ DARE สามารถตอบโจทย์ทางความคิดให้กับผู้คนในทุกยุคทุกสมัยได้อย่างลงตัว การผลิตและพัฒนาครูตำรวจ DARE ต้องอาศัยทีมงานของวิทยากรต้นแบบ DARE Mentor Officer ในการฝึกอบรมหลักสูตรครูตำรวจ DARE ที่มีขึ้นในแต่ละโครงการ ซึ่งปัจจุบันได้มีการจัดอบรมมาแล้วจำนวน 5 รุ่นคือ MO 2000 MO 2005 MO 2011 MO 2012 และ MO 2013 และในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 นี้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เตรียมความพร้อมต่อการขยายตัวของโครงการ DARE ประเทศไทย จึงได้จัดอบรมหลักสูตรวิทยากรต้นแบบ DARE หรือ Mentor Officer 2021 ขึ้นเป้าหมายคือพัฒนาทักษะองค์ความรู้ใหม่ด้านการเป็นวิทยากรต้นแบบพร้อมทั้งเทคนิคความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสอนหลักสูตรมาตรฐานของโครงการ DARE ในรูปแบบออนไลน์การใช้สื่อการสอนแบบแอนิเมชันและการลงข้อมูลในฐานข้อมูลของ darethailand.com เพื่อพร้อมต่อการส่งต่อโครงการที่เหมาะสมและทันต่อสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน โดยมีครูตำรวจ DARE จากกองบัญชาการต่างๆที่มีคุณสมบัติผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของหลักสูตรเป็นผู้คัดเลือก มีผู้ผ่านการคัดสรรเข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 36 นายโดยใช้เวลาการอบรมทั้งสิ้น 5 วัน ด้วยมาตรฐานการขัดเกลาและเทคนิคการหมักบ่มจากสุดยอด Facilitator หรือ FC ผู้ทรงคุณวุฒิระดับตำนานมาตรฐาน DARE มาเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ในครั้งนี้เพื่อให้เกิดเป็นวิทยากรครูตำรวจ DARE รุ่นคุณภาพพร้อมทั้งการคัดสรรวัดผลการอบรมด้วยมาตรฐานที่เข้มงวดชัดเจน
ในเรื่องครูแดไม่ว่าจะเป็นระดับทั้งวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎร หรือทุกระดับแม้กระทั่งกระทรวงศึกษาที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ย ชื่นชม แสดงว่าผลตอบรับของการทำงานตรากตรำมาหลายปีของพวกเราเนี่ย ส่งผลดีคิดดีทำดีต้องได้ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่ได้กรุณาสละเวลาขอบคุณอีกครั้งครับ
ด้วยความคาดหวังจากผู้บริหารโครงการ ด้วยความทุ่มเทจริงจัง จากคณะทำงานผู้สร้างกิจกรรม เพื่อให้เกิดผลสำเร็จสู่สังคมและประเทศชาติ ให้เกิดผลลัพธ์คือเด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานทางความคิด เติบใหญ่ กลายเป็นพลเมืองที่มีความสำคัญต่อการพัฒนา เป็นบรรทัดฐานของสังคมได้ต่อไป ดังคำปฏิญาณที่พวกเขาเหล่านี้ยึดมั่นว่า ทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ อย่างแท้จริง